วันที่แปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ จิตใจที่สำนึกรู้คุณย่อมมีแต่ความพึงพอใจไม่รู้จบ วิลเลียม จอห์น คาเมรอน หนึ่งแปดเจ็ดเก้า ถึง หนึ่งเก้าห้าสาม นักหนังสือพิมพ์และนักธุรกิจ การขอบคุณอาหารการกินเป็นธรรมเนียมที่มีมาเป็นพันๆปีแล้ว ย้อนหลังไปได้ถึงชาวอียิปต์โบราณโน่น ด้วยชีวิตอันเร่งรัดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ คนส่วนใหญ่แทบไม่ได้ใส่ใจการขอบคุณอาหาร แต่การกระทำง่ายๆก่อนการกินและการดื่มเช่นนี้ เป็นโอกาสดีๆที่นำมาใช้ในการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเพิ่มความมหัศจรรย์ในชีวิตคุณเป็นทวีคูณ ลองนึกถึงเวลาที่คุณหิวจนแสบไส้ คงจำได้ว่าคุณแทบจะคิดอะไรไม่ออก ทำอะไรไม่ได้เหมือนปกติ ร่างกายรู้สึกอ่อนแรง อาจถึงกับตัวสั่น จิตใจไม่สงบ และความรู้สึกดิ่งฮวบ อาการทั้งหมดนี้อาจเกิดขึ้นได้หลังจากการไม่ได้กินอาหารแค่เพียงไม่กี่ชั่วโมง คุณต้องการอาหารเพื่อมีชีวิตอยู่ เพื่อคิดและเพื่อรู้สึกดี ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งที่ต้องสำนึกรู้คุณอาหาร เพื่อให้สำนึกรู้คุณอาหารมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาสักนิดคิดถึงผู้คนที่ทำให้คุณมีอาหารกิน เพื่อให้คุณได้กินผักผลไม้สด ผู้ปลูกต้องเพาะพันธุ์และทนุบำรุงผลไม้และผักเหล่านั้นด้วยการรดน้ำเป็นประจำ คอยดูแลเป็นเวลาหลายๆเดือนจนพร้อมจะเก็บผลผลิตได้ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของคนที่มีหน้าที่เก็บผักผลไม้ ผู้นำมาบรรจุภัณฑ์ และผู้นำไปจำหน่าย ยังมีผู้คนในแวดวงขนส่งที่ต้องขับรถเป็นระยะทางไกลๆ ทั้งวันทั้งคืน ทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันด้วยความกลมเกลียว เพื่อให้มั่นใจว่าผลไม้และผักทั้งหมดได้รับการส่งตรงถึงบ้าน และหากินได้ตลอดปี คิดถึงผู้เลี้ยงสัตว์เพื่อขายเนื้อ ชาวประมง เจ้าของฟาร์ม ผลิตภัณฑ์นม ผู้ปลูกกาแฟและใบชา และบริษัทบรรจุภัณฑ์อาหารทุกแห่ง ซึ่งต่างทำงานกันอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อย เพื่อผลิตอาหารให้เรากิน การผลิตอาหารของโลก คือการร่วมมือร่วมใจกันอันน่าตื่นตาตื่นใจและเกิดขึ้นทุกวัน เป็นเรื่องที่ไม่อาจหยั่งถึงเลยว่า ทั้งหมดนี้ มีจำนวนผู้คนที่เกี่ยวข้องมากมายขนาดไหน ในการทำให้การจัดส่งอาหารและเครื่องดื่มไปยังร้านค้า ภัตตาคาร ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านกาแฟ เครื่องบิน โรงเรียน โรงพยาบาล และทุกๆบ้านในโลกนี้ ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง อาหารคือของกำนัล เป็นของกำนัลจากธรรมชาติ เพราะจะไม่มีอะไรให้เรากินเลย หากธรรมชาติไม่จัดสรรดิน ธาตุอาหาร และน้ำ เพื่อการปลูกและทนุบำรุงอาหาร ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่มีอาหาร พืชผัก สัตว์ หรือชีวิตมนุษย์ เราใช้น้ำปรุงอาหาร ปลูก และทนุบำรุงอาหาร ดูแลรักษาสวน ใช้ในห้องน้ำ หล่อเลี้ยงยานยนต์ทุกคัน เกื้อหนุนโรงพยาบาล อุตสาหกรรมเชื้อเพลิง เหมืองแร่ และอุตสาหกรรมการผลิต ทำให้การขนส่งเกิดขึ้นได้ สร้างถนนหนทาง ผลิตเสื้อผ้าและสินค้าอุปโภคบริโภค ตลอดจนอุปกรณ์เครื่องใช้ทุกอย่างบนผืนโลก ทำพลาสติก แก้วและโลหะ ทำยารักษาโรค เพื่อช่วยชีวิตและสร้างบ้านของเรา อาคารอื่นๆและโครงสร้างอื่นๆ น้ำยังทำให้ร่างกายเราสดชื่น น้ำ น้ำ น้ำอันเยี่ยมยอด หากมีสิ่งมหัศจรรย์บนผืนโลก ก็จะอยู่ในน้ำนั่นแหละ ลอเรน ไอซ์ลีย์ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดถึงหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นักมานุษยวิทยา และนักเขียนเรื่องวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ ถ้าไม่มีอาหารและน้ำเราจะอยู่ในที่ไหนกันได้นะ ที่แน่ๆคือเราคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ ครอบครัวและมิตรสหายของเราคงไม่มีใครอยู่ตรงนี้เหมือนกัน เราคงไม่มีวันนี้หรือแม้แต่พรุ่งนี้ แต่นี่เราอยู่บนผืนโลกอันงดงามด้วยกัน ใช้ชีวิตด้วยความท้าทายและรื่นรมยินดี เพราะของกำนัลอย่างอาหารและน้ำจากธรรมชาติ การกล่าวคำมหัศจรรย์ง่ายๆอย่างขอบคุณก่อนกินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มใด คือการแสดงการยอมรับและการสำนึกรู้คุณในปาฏิหาริย์ของอาหารและน้ำ เรื่องที่ไม่น่าเชื่อก็คือ เวลาคุณสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตคุณเท่านั้น การสำนึกรู้คุณของคุณยังส่งผลต่อเสบียงของโลก ถ้ามีคนจำนวนเพียงพอรู้สึกสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ ก็จะไปช่วยผู้คนที่อดอยากและขาดแคลนได้จริงๆ ด้วยกฎแห่งแรงดึงดูด และกฎแห่งแรงกริยา และแรงปฏิกิริยาของนิวตัน แรงกริยาของการสำนึกรู้คุณจำนวนมหาศาล ต้องทำให้เกิดแรงปฏิกิริยาจำนวนมหาศาลเท่าเทียมกัน ซึ่งจะไปเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของการขาดแคลนอาหาร และน้ำสำหรับทุกคนบนพื้นโลก การสำนึกรู้คุณอาหารและน้ำ จะทำให้ความมหัศจรรย์ดำเนินอยู่ในชีวิตของคุณ และจะถักทอเส้นใยสีทองงดงามผ่านทุกสิ่งทุกอย่างที่มีค่าสำหรับคุณ ทุกสิ่งที่คุณรัก และทุกสิ่งที่คุณฝันถึง ในยุคโบราณผู้คนเชื่อกันว่า ที่พวกเขาสรรเสริญอาหารและน้ำด้วยการสำนึกรู้คุณ จะช่วยทำให้อะไรก็ตามที่เขากำลังสรรเสริญนั้นบริสุทธิ์ขึ้น และเมื่อคุณมองดูทฤษฎีและการค้นพบต่างๆที่กลศาสตร์ควอนตัมก่อกำเนิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ อย่างเช่น ผลของผู้สังเกต คนโบราณก็น่าจะถูกต้องอย่างยิ่ง ผลของผู้สังเกตในกลศาสตร์ควอนตัมบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงที่แรงกริยาของการสังเกตทำให้เกิดขึ้นกับสิ่งใดก็ตามที่กำลังถูกสังเกต ลองนึกภาพสิ การเพ่งการสำนึกรู้คุณไปที่อาหารและเครื่องดื่ม ได้เปลี่ยนโครงสร้างทางพลังงานของอาหารและเครื่องดื่มนั้น และทำให้บริสุทธิ์ เพื่อให้ทุกสิ่งที่คุณบริโภคได้ผลสูงสุดต่อสุขภาพอันสมบูรณ์ของร่างกายใช่หรือไม่ หนทางหนึ่งในการพบความมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณอาหารและเครื่องดื่มในทันทีทันใดก็คือ การได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มจริงๆ ถ้าคุณได้ลิ้มรสอาหารหรือเครื่องดื่มแล้วถูกปาก คุณกำลังชื่นชอบอาหารหรือเครื่องดื่มนั้น หรือเรียกได้ว่ากำลังสำนึกรู้คุณ จะทดลองกันดูก็ได้ คราวหน้าระหว่างที่กำลังกินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่ม เมื่อตักเข้าปากหนึ่งคำ ให้ใส่ใจกับรสชาติของอาหารในปาก หรือรสชาติของเครื่องดื่มก่อนจะกลืนลงคอ คุณจะพบว่าเมื่อคุณเพ่งที่อาหารหรือเครื่องดื่มในปาก และลิ้มรส รสชาติต่างๆจะกระจายตัวออกมา เมื่อคุณไม่ได้เพ่งความใส่ใจ รสชาติก็จะอ่อนลงอย่างน่าแปลกใจ นี่คือพลังแห่งการใส่ใจ และการสำนึกรู้คุณของคุณ ซึ่งทำให้รสชาติดีขึ้น ก่อนจะกินหรือดื่มอะไรในวันนี้ ไม่ว่าคุณกำลังจะกินอาหาร เป็นมื้อ ผลไม้ชิ้นหนึ่ง หรือของขบเคี้ยว หรือกำลังจะดื่มเครื่องดื่มใดๆ รวมทั้งน้ำเปล่าด้วย ใช้เวลาสักนิดในการพิจารณาสิ่งที่จะกินหรือดื่ม แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ในใจหรือกล่าวดังๆก็ได้ว่า ขอบคุณ และถ้าทำได้ตักขึ้นมาลิ้มรสจริงๆสักคำหนึ่ง ซึ่งไม่เพียงจะเพิ่มความเพลิดเพลินในการกิน ยังช่วยให้คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากขึ้นไปอีก คุณอาจจะลองทำแบบที่ฉันทำบ้างก็ได้ ซึ่งช่วยให้ฉันยิ่งรู้สึกสำนึกรู้คุณขึ้นอีกมาก เวลากล่าวคำมหัศจรรย์ ฉันจะโบกนิ้วไปมา เหนืออาหารหรือเครื่องดื่ม ราวกับกำลังโรยละอองมหัศจรรย์ลงไป และจะนึกจินตนาการว่า ละอองมหัศจรรย์ได้ไปทำให้ทุกสิ่งที่มันสัมผัสสะอาดบริสุทธิ์ขึ้นทันใด การทำเช่นนี้ช่วยให้ฉันรู้สึกจริงๆว่า การสำนึกรู้คุณคือเครื่องปรุงมหัศจรรย์ และต้องการจะเติมลงในทุกสิ่งที่ฉันกินและดื่ม ถ้าคิดว่าจะได้ผลมากกว่า คุณอาจนึกจินตนาการว่า คุณมีกระปุกใส่ละอองมหัศจรรย์อยู่ในมือก็ได้ และกำลังโรยละอองมหัศจรรย์ออกจากกระปุก ทั่วจานอาหารก่อนกิน และทุกเครื่องดื่มที่จะดื่ม หากเวลาใดในระหว่างวัน คุณเกิดลืมกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณ ก่อนกินอาหารหรือดื่มอะไรก็ตาม ทันทีที่นึกได้ให้หลับตานึกย้อนไปถึงเวลาที่คุณลืม นึกภาพตนเองในช่วงเวลาก่อนกินหรือดื่มสักไม่กี่วินาที แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์นั้น ถ้าคุณลืมที่จะขอบคุณอาหารหรือเครื่องดื่มหลายครั้งแล้วในวันนั้น ก็ให้ปฏิบัติซ้ำเช่นเดียวกันนี้ในวันพรุ่งนี้ คุณพลาดการสร้างการสำนึกรู้คุณวันเดียวก็ไม่ได้นะ เพราะความฝันของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ การสำนึกรู้คุณสิ่งธรรมดาธรรมดาในชีวิต อย่างอาหารหรือน้ำ เป็นการแสดงการสำนึกรู้คุณที่ลึกล้ำที่สุดอย่างหนึ่ง และเมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณได้ถึงระดับแล้ว คุณจะพบว่าความมหัศจรรย์บังเกิดขึ้น ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขแปด เครื่องปรุงมหัศจรรย์ หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตโดยการทำรายการสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สอง ก่อนกินหรือดื่มอะไรในวันนี้ให้หยุดพิจารณาสิ่งที่คุณกำลังจะกินหรือดื่ม แล้วกล่าวคำมหัศจรรย์ในใจหรือกล่าวดังๆก็ได้ว่า ขอบคุณ ถ้าต้องการคุณอาจจะโรยละอองมหัศจรรย์ลงในอาหารและเครื่องดื่มของคุณก็ได้ สาม ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้ในมือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่า ขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดระหว่างวันนี้